หลังจาก สต็อกหายไปนานนะครับ วันนี้เฮียหมูเติมเข้ามาแล้วนะครับ เป็น 4 ประตู REVO ตัวสูงนะครับ ตัวนี้เป็นตัว MID เกียร์ออโต้ปี 2021 นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ล้อตัว MID ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 80,000 กิโลรถปี 2021 ค่าตัวอยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นรถตัวสีดำช่วงล่าง Super Flex ตัว MID ก็จะมีทั้งเซ็นเซอร์ แล้วก็กล้องถอยเรียบร้อยนะครับ รถสีดำแบบนี้นะครับ นี่นะครับ MID ก็จะเป็น ภายในเบาะหนังตัวนี้เป็นเบาะหนังเบาะไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับดูฝั่งนู้นก็เป็นไฟฟ้าแล้วก็เลขไมล์แท้แน่นอนเพราะเฮียหมูเอาเข้าศูนย์โตโยต้าเช็คระยะให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะใครอยากได้ออโต้4ประตูที่เป็นตัว MID รถเริ่มเหลือน้อยแล้วก็หายากมากๆแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นที่ต้องการของตลาด เพราะมันเป็นรถอเนกประสงค์นะครับ4ประตูตัวสูงเนี่ยก็ มีเท่าไหร่ก็หมดจริงๆนะครับนานๆจะได้ตัวตอนนี้เติมสต็อกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรถตัวสีดำรถปี21นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 80,000 กิโลนะครับคันนี้ 80,000นะครับเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับรถปี21ราคาค่าตัว 699,000 บาทนะครับ ใครสนใจมาดูรถตัวจริงที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราเฮียหมูจัดให้เหมือนเดิมครับ